ที่บาท
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะไปไหน
ว่ามา
เย้ เราใหญ่
แม่
โอ้
ได้ไหม เอ๊ะไปแม่ขา ไป ไปว่ายน้ำกันนี
ไปว่ายน้ำกัน
่
จอดไหนดี
จอดได้ดีจอดไหนดีจอดได้ดี จอดไหนดี
จอดตรงนี้ จอดใกล้ๆ จะได้เดินใกล้ๆ โอเค
ได้ถึงแม่น้ำเลย
ใช่
อุ้ย
อุ้ยใครปรุง มาเรียมปรุงเหรอ เรียมปรุงอ่ะ เสียงดังไหม
ป้า
ไป
ป้า
ไปไปไป ถึงแล้วเหรอคะ
มามี
ขา
คนหายไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ ตรงนู้นค่ะ อยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะ มาว่ายน้ำค่ะ เท่าไหร่คะ สี่ขวบค่ะ
เป็นผู้ใหญ่ครับ
ค่อยๆลงนะลูก
ลงไปเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวก่อนทางนี้ก่อนสั่งอาหารก่อน
ทำไม
สั่งเฟรนช์ฟรายก่อน
ทำไมว่ายน้ำ
ค่ะ สั่งเฟรนช์ฟรายให้เรียมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสั่งอาหารไว้ได้ไหมคะ มันไม่ไหวแล้ว เร็วๆ มันไม่ไหวแล้วเนี่ย อย่าลืม ถอดรองเท้าไว้ตรงไหนคะ ไว้ตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ไปตรงนี้เหรอ
ใช่ นี่นี่ไว้ตรงนี้ตรงนี้ ทางนี้ค่ะ
ทางไหนอ่ะ
นี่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 
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ อ่ะ ไว้ตรงนี้เลย
ขอไปว่ายน้ำก่อน
รอมามีด้วยมามีด้วย รอมามีด้วย รอมามีก่อนนะ
เดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ต้องรอผู้ใหญ่ก่อน เฮ้ย
ตอนนี้จะไปว่ายน้ำตรงนี้ทำไม เดี๋ยวขอไปด้วยนะ
รอมามีก่อน
ทำไมอ่ะ
ต้องรอผู้ใหญ่ก่อนสิคะ ไป รอผู้ใหญ่ก่อน เย็นไหม โอ้น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากเลยมาเรียม เป็นยังไง
เย็น เย็น ไม่ได้
เข้ามาเข้ามา
เจ้า
เฮ้ย เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โหโอ้โหดำน้ำดำน้ำเป็นยังไงล่ะ ดำน้ำ แว่นตามาเรียมทำไมแว่นตาขาดใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ใส่แว่นตามา เดี๋ยวมาใกล้ๆกล้องก่อน เฮ้ยวันนี้มาเรียมจะมาทำ
นี่ก็เรียนเป็น
มันจะมาว่ายน้ำโอ้ บาย เป็นไง ปล่อยแล้วนะนี่ไง ปล่อยได้ต้องค่อยๆ
ดังเงือก
ใช่นางเงือก อุ้ยน้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากเลยอ่ะ โอ้วันนี้อากาศด
ฉันว่าน้ำเป็น
ี เออในว่ายน้ำเป็นเอาเอา มาหามามีเร็ว
I get it.
มาหามามีเร็ว โอ้โหเก่งมาก ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว โอ้โหอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย ชูชีพมันว่ายไม่ได้ไงถอดชูชีพไหมล่ะ ถอดไหม โอ้โห ตลกมาก อันนี้คือกระหายการว่ายน้ำมาเหรอเรีย มาหามามีเร็ว มาทางนี้ก่อนค่ะ ทีหลังถ่ายรูปเร็ว
ที่ไหน
ทีหลัง ทีหลังถ่ายรูปกัน หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
แต่
โอ้โห โอ้โห
จะ แต่หนังก็จะจม
นางเงือกจะจม โอ้โห เป็นนางเงือกเลยค่ะ โอ้โห ดูดู นางเงือก โอ้โห นางเงือกแต่ขาไปข้างหลังด้วยอ่ะ อ้าว ลอยตัวได้ โอ้โห ดู ค่อยๆ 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 โอ้ นางเงือก
ตรงนั้นก็จะจม
นางเงือกจะจม นางเงือกเขาไม่จมน้ำหรอก อุ้ย ฟูน้ำใจสั่นทำไมน่ะ อุ้ย นางเงือกจะจม นางเงือกจะจม สนุกสุด ชั่วโมงเดียวนะว่ายน้ำอ่ะ ชั่วโมงเดียวนะ โอ้โห แต่ระบำใต้น้ำก็มา โอ้โห เป็นยังไง โอ้ อ่ะ
อืม
สนุกไหมคะ
ฉัน
สนุก สนุกจริงดู ปกติมามีไม่ได้ชวนมาว่ายน้ำนานมากแล้ว เพราะว่ามัน มันติดช่วง หน้าหนาว แล้วก็มาเรียมก็เป็นภูมิแพ้ด้วย คุณหมอสั่งงดห้ามว่ายน้ำ แต่ก็ ก็เนาะ สงสารลูกเขาชอบว่ายน้ำที่สุดในโลกเลยนะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ทานยาไปด้วย หยอดยาไปด้วย ว่ายน้ำไปด้วย อ่ะ เต็มที่ไปเลยค่ะ
อืม อืม ใช่กระโดดโดด
กระโดดเหรอ ถ้ากระโดดเลยห้าม จะกระโดดอย่างนี้ไม่ได้ ห้ามอ้วกอีกนะ เมื่อกี้มาเรียมสำลักใช่ไหม แต่มาเรียมไม่ได้อ้วกนะ มันก็แบบว่า โอ๊ย มันก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เล่นนานไง อย่างเงี้ยแหละ ลืมไปแล้ว
นี่
เยี่ยมก็กระโดดจากข้างเออ
เออ
นี่คือลูกฉันค่ะ ตลกมาก
สองสาม
มา ไป ใครถึงก่อน
ไม่เรียนถึง
ยังมีนกอยู่บนนั้น
เออเออ เราจะเคยตัวบายบายเลย
ใช่ มา
มาไม่ถึง
อันนี้ถึงก่อน
เดี๋ยวจะจุ๊บ
ไม่จม หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวเราไปกดใจไป หนึ่งสอง
โอ้ยนะเข้าตาไปหมดแล้ว
แล้วถึง
ไป กลับยัง
ไม่
กลับยัง
ยังอ่ะกระโดด ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห เป็นไง กินน้ำไปเหรอเมื่อกี้ ได้กินน้ำไปไหม
ไม่ได้กิน เออ เออ
ได้กินน้ำไหม
มามีก็ไปสอนอยู่ได้ไหม
ได้ได้ไปฝั่งนู้นได้ เดี๋ยวรอหมามีด้วย
มามีก็ไปสอนอยู่สิ
ได้ได้รอหมามีด้วยนะ มันไปฝั่งนู้นเหรอ
ใจเย็น เออตัวที ได้ไหม
เออ สนุกไหมคะ
สนุก
กลับบ้านหรือยัง
ลง
ยัง เรียมทำแบบนี้โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำเรียมทำตีขาแบบนี้เหมือนมันมีได้ไหม จับมันก็ตีขา
โอ้โอ้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ บ๊ายบาย ตลกอ่ะ ล่าสุดแกะผมแล้วค่ะ เป็น mermaid <laughs> เป็น mermaid ใช่ไหมคะ
ใช่
มันยังเป็นอะไรคะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ แล้ว mermaid เขาต้องไว้ผมยังไงคะ
ได้ผมไปแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ผม
มันมีตัวโยนไปด้วยแล้วเฮ้ยฮ่า
เฮ้ย ขึ้นข้างบนแล้วไปหยิบมาเลย โยนหมวกไปนู่น ไปเก็บมาเลยค่ะ
เดี๋ยวไป
โอ้ยไม่ได้ โอ้โห mermaid mermaid ไปไงล่ะ พอพอแล้วมั้งลูก เอานั่งกินก่อนมาเอานั่งกินให้เสร็จก่อน
โอ้ยนั่งไม่ได้โอ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
มันไกลเหรอคะ
มันกินก่อน
อือฮึนั่งกินก่อน
อืม
ค่ะ
น่ามีเยอะ
จ๋าลูก จิ้มไหม จิ้มซอสไหม
เออมีอยากเล่นเบบี้ชาแล้วก็กินไปด้วยอ่ะ
ไปอาบน้ำได้ไหมล่ะถ้างั้น
ไม่ เกนเกน
ไปเปลี่ยนชุดปะ แล้วเดี๋ยวมานั่งกินไหม
เปิดตัวก่อน
อืม
ไปช่วยหน่อยอ่ะ
อืม
เราไม่ชอบอาบน้ำเย็น
ไม่อาบเราไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะโอเคไหม
ไปช่วยตรงนี้อ่ะ
อ่ะไปไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมานั่งคุณค่ะ
ไม่เอาไปเลยนะ
ไหน ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ จิ้มไหม
มามี
ค่ะ
มีสองสอง
อืมเดี๋ยวไม่เอาเก้าอี้มานั่งข้างๆมัน
มามี
จ๋า อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
มามี
ผมมันมียังไม่แห้ง
ทำไมไม่นั่งอ่ะ
ผมมันมียังไม่แห้งเลยมีเช็ดผมแป๊บนึง หิวมากเลยเหรอคะ
มาอยากไปใช้เล็กดีไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก
ได้ โอ้ไม่
Yummy.
ชอบแววงามมาก
อืม เดี๋ยวไว้เรามาเล่นอีกเนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกสองวันแล้วค่อยมาเล่นใหม่ วันไหนที่อากาศดีเนาะ หิวมากไม่พูดไม่จาเลย หิวมากเลยอ่ะ
ดีมาก
หนูลองหนูลองชิมน้ำมะนาวของหม่ามีไหม
เดี๋ยวกินก่อน
โอเค โอเค น้ำมะนาวหม่ามีแบบว่า
ขอชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
น้ำมะนาวอะไรอ่ะ
น้ำมะนาว เป็นยังไง
เปรี้ยว ได้อร่อยดีอ่ะ
หรอคะ มาเรียม
มาเรียน
ขอตัว
เกิดว่า
กินเฟรนช์ฟรายก่อนนะคะ
ไม่ใช่ก่อนนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย